สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับทีนี้ก็สถานที่ วัดพระธาตุวายโย ตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยว อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาอีกหนึ่งสถานที่หนึ่งนะครับ จากไหว้พระหลวงพ่อปลดหนี้ณวัดพระธาตุวายโย แล้วก็มานั่งริมอ่างนะครับ อ่างลาดกระทิงของเรา มีทิวทัศน์แล้วก็มีบรรยากาศที่ดี แล้วก็อากาศดีมากนะครับ ก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวตำบลลาดกระทิงของเราครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะผมนายประดุงนิวัฒน์นะครับ เป็น ประธานตลาดน้ำวายโยนะครับ ตอนนี้ซึ่งพ่วงด้วยตลาดน้ำกองคุณแม่ของแผ่นดินนะครับ ก็ขอแนะนำและเชิญชวนนะครับพี่น้องมาเที่ยวนะ ที่ตลาดน้ำวายโยแห่งนี้นะครับ เสาร์วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดธรรมดาตรงนี้ก็สามารถลงมาพักผ่อนได้เป็นครอบครัวนะครับ มาปิ้งมาย่างกินได้นำอาหารลงมา หรือว่าจะมากางเต็นท์นะครับ มาพักผ่อนค้างคืนนะครับ ถ้าพักผ่อนค้างคืนตรงนี้นะครับ เรามีคณะกรรมการคอยดูแลนะครับ คอยดูแลเปิดไฟนะครับ มีห้องน้ำ อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ท่านสามารถมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ หรือว่านำอาหารมาปิ้งย่างกินแบบครอบครัวนะครับ เหมือนเอ่อ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวหลายคณะนะครับ ได้เดินทางมา กางเต็นท์นะครับ มานอนพักผ่อนอยู่ที่นี่นะครับ เราไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่มาเที่ยวนะครับ มาอยู่บ้านเรานะครับ แค่นี้ก็ขอบคุณนะครับ ครับ ก็พามาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่ท่านมาแบบครอบครัวแล้วนะครับ สามารถมาปั่นเป็ดเรือถีบนะครับ เป็นรูปเป็ดรูปหงส์เนี่ยนะครับ ก็มากับครอบครัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ปั่นเป็ดเราก็จะมีบริเวณนะครับ บริเวณกั้นให้ให้ปั่นอยู่ไม่ออกไปไกลนะแล้วก็จะมีคณะกรรมการของเราคอยดูแลนะครับ คอยดูแลความปลอดภัย มีเสื้อชูชีพนะครับ ท่านสามารถ มาพาลูกพาหลานมานั่งปั่นได้นะครับ ที่ตลาดน้ำวายโยแห่งนี้นะครับ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่สำหรับครอบครัวนะครับ มาพักผ่อนในวันหยุดนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่นำเสนอก็คือ กิจกรรมที่เป็นการให้ทานนะครับ ก็ให้อาหารปลานะวันนี้ผมได้ เชิญท่านนายกเฉลิมเกียรติศรีสวคนธรนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดกระทิงนะครับ วันนี้ท่านมาร่วมให้อาหารปลาด้วยนะครับ มีปลาตัวใหญ่ๆนะครับ เยอะแยะเลยเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ กับ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านห้วยน้ำซับนะครับ
ได้กันแล้ว